ปัจจุบันสถานการณ์ยาเสพติดได้มีการแพร่ระบาดในสังคมเพิ่มมากขึ้น ยาเสพติดเหล่านั้น นับวันจะง่ายต่อการเข้าถึงและดาษดื่นในสังคม จึงปฏิเสธไม่ได้ว่า ปัญหายาเสพติดในประเทศมีความรุนแรงเข้าสู่ขั้นอันตราย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานที่คอยปกป้องสังคมให้พ้นจากภัยอันตรายต่างๆตลอด 24 ชั่วโมง และเป็นหน่วยงานที่ต่อสู้กับยาเสพติดมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง แม้จะใช้มาตรการปราบปรามยาเสพติดในระดับใดก็ตาม ก็มักจะพบว่า ยังมีกระบวนการส่งต่อและสนับสนุนยาเสพติดให้ผุดขึ้นอยู่ตลอดเวลา การสร้างอุปสงค์และอุปทานในการเข้าสู่วงจรของยาเสพติดเป็นทางเลือกที่สำคัญของการป้องกันการเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้เกิดกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ ทำให้พวกเขาเหล่านั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเป็นความหวังของครอบครัวสังคมและประเทศชาติได้ต่อไป โครงการการศึกษาเพื่อการต่อต้านการใช้ยาเสพติด หรือโครงการ dare ได้ถือกำเนิดขึ้นที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช 2526 โดยมีเป้าหมายในการสร้างทักษะทางความคิดให้เกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน เพื่อได้ก้าวขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ในทุกด้านปราศจากการใช้ยาเสพติดจนกลายเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพสู่การสร้างความมั่นคงให้กับมาตุภูมิได้ในที่สุด ประเทศไทยได้เริ่มโครงการ dare เมื่อปีพุทธศักราช 2542 โดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการ dare อเมริกาส่งทีมวิทยากรตำรวจ dare และนักการศึกษาจากโครงการ dare อเมริกา มาเป็นผู้ถ่ายทอดด้วยวิธีการขั้นตอนและหลักสูตรที่ได้มาตรฐานอบรมอย่างเข้มงวด เพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ที่ชัดเจนแม่นยำ ตรงตามวัตถุประสงค์เป้าหมายของหลักสูตรโครงการ และได้ส่งต่อสู่ครูตำรวจ dare รุ่นแล้วรุ่นเล่าเพื่อเป็นผู้นำเอาหลักสูตรคุณภาพถ่ายทอดทักษะการใช้ชีวิตในหลักสูตรการศึกษาเพื่อการต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือโครงการ DARE ไทยแลนด์จวบจนปัจจุบัน โครงการการศึกษาเพื่อการต่อต้านการใช้ยาเสพติดหรือโครงการ DARE เป็นโครงการที่ได้มีการออกแบบมาเพื่อสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจในการปฏิเสธสิ่งเสพติดด้วยการใช้รูปแบบการตัดสินใจเพื่อให้นักเรียนเป็นคนที่มีความคิดวิเคราะห์มีหลักการมีเหตุผล สามารถรับผิดชอบตนเอง กลายเป็นคนคุณภาพของสังคมได้อย่างสมบูรณ์ โดยมีการเรียนการสอนจำนวน 13 บทเรียน มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผ่านหลักสูตรมาตรฐานการอบรมเป็นครูตำรวจ dare เป็นผู้เข้าทำการเรียนการสอนสัปดาห์ละครั้งจวบจนจบการศึกษา พร้อมเข้ารับใบประกาศนียบัตรเป็นผู้สำเร็จหลักสูตรมาตรฐานนี้ เป็นเวลากว่า 22 ปี ที่โครงการ dare ได้มีการเรียนการสอนไปทั่วประเทศ มีนักเรียนที่ผ่านหลักสูตรจำนวนกว่า 7,64,436 คน ปัจจุบันมีครูตำรวจ dare ทั่วประเทศจำนวน 8,213 นาย กระจายตัวอยู่ทุกกองบัญชาการ มีกำลังการผลิตนักเรียน 400,000 คนต่อปี ซึ่งยังนับได้ว่าเป็นจำนวนที่น้อยเมื่อเทียบกับจำนวนของเด็กนักเรียนทั่วประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด กองบังคับการอำนวยการ มอบหมายให้ฝ่ายป้องกันอาชญากรรม ได้เน้นถึงความสำคัญของการผลิตครูตำรวจ dare และเสริมศักยภาพ เพื่อส่งต่อสู่การให้ความรู้ การเพิ่มทักษะในการป้องกันตนเองจากภัยรูปแบบต่างๆในสังคมให้แก่เด็กในโครงการ พร้อมทั้งเสริมสร้างทักษะการเป็นครูตำรวจ dare ให้เกิดกับผู้ผ่านการฝึกอบรม ให้สามารถส่งต่อหลักสูตรมาตรฐานของโครงการไปสู่สถานศึกษาของนักเรียนได้ในทุกสถานการณ์ สนับสนุนส่งเสริมด้วยสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบแอนิเมชันสื่อการสอนแบบออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ทั้งยังเสริมศักยภาพด้านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ภาพลักษณ์อดีตที่ได้ดำเนินการ สู่สายตาของสังคมในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้ครูตำรวจ dare ได้มีความพร้อมต่อการเรียนการสอนเข้ากับยุคและสถานการณ์ปัจจุบันได้ในทุกรูปแบบ จึงเป็นเหตุผลในการจัดการเสริมสร้างองค์ความรู้สู่ครูตำรวจ dare ผู้อยู่ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศในครั้งนี้ ด้วยบทบาทหน้าที่เหล่านี้ คือคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ คือโอกาสที่สำคัญของชีวิตในการก้าวสู่การเป็นครูผู้ให้ ผู้สร้างอนาคตแก่เด็กตัวน้อยๆ ที่ยังขาดซึ่งประสบการณ์ ขาดซึ่งแนวทางเมื่อต้องตัดสินใจในการเลือกทางเดินของชีวิต เราจะก้าวไปพร้อมๆกันกับครูตำรวจ dare ทั่วประเทศ อย่างมั่นคงและยั่งยืน ให้สมดังคำปฏิญาณตน ที่เหล่าครูตำรวจ dare ทุกรุ่นได้ให้ไว้ว่าทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ